ผมก้องธรณี ส.สมหมายครับ ก็ความรู้สึกของผมที่ประกบกับพี่ซุปเปอร์เล็กพี่เขาก็เบอร์หนึ่งระดับโลกด้วย แล้วผมเพิ่งขึ้น ONE Championship มาด้วยครับ พี่เขาต้องมาอัดผมอยู่แล้ว ผมก็ต้องยืนให้ได้ครับ กลัวไหมก็ขึ้นบนเวทีก็ไม่มีใครกลัวใครครับ ไฟต์นี้ก็เตรียมตัวมาประมาณ 2 เดือนครับ ร่างกายเต็มร้อยแล้วครับ กังวลไหมก็ไม่กังวลครับ กินอิ่มนอนหลับสบายครับ ฝากพี่น้องชาวไทยแล้วก็ที่เชียร์ผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขึ้นไปเต็มที่แน่นอนครับ
พูดถึงก้องธรณีสอสมหมายครับจะเจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับในมวยไทยรุ่นฟลายเวทวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราตอนนี้นะครับก้องธรณีอายุ 27 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับฟอร์มหลังล่าสุดแกชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีมาแบบเอกฉันท์ใน onelumpinee 58 ก่อนหน้านั้นนะครับชนะคะแนนซาริฟมาซาริเอฟครับมีชนะน็อกพาซามินิปัวมีชนะคะแนนไทกิไนโตะมีชนะคะแนนเอกฉันท์ครับแชร์ซอสคาบุทอปแล้วก็ชนะน็อกกิ่งซางเล็กต่อหลัก 2 ย้อนกลับไปอีกครับมีเบียดชนะ ET ทีเด็ด 99 นะครับแล้วก็ถ้าแพ้เนี่ยแพ้เพชรสุขุมวิทบอยบางนาแค่ไฟเดียวเท่านั้นรวมๆผลการชกของเขาครับก็ชก 9 ไฟชนะ 8 แพ้ 1 เขายืนบนเวทีของonelumpineeมาแล้ว 1 ชั่วโมง 8 นาที 37 วินาทีนะครับต้องมาเจอกับเบอร์ 1นะครับเทพเจ้ามวยไทยในรุ่นนี้ของรายการ ONE Championship ครับแล้วก็ถือเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่ง 1 ใน 4 ของโลกพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ครับก็ถือว่าเป็นงานยากงานหนักที่สุดในชีวิตของก้องธรณีครับจะบอกว่าเป็นมวยด่านมวยวอร์มหรือเปล่าแต่ถ้าหากเขาชนะได้แล้วก็เบียดได้เหมือนคล้ายๆกับที่เอาโจมาสู้กับตะวันฉายอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนที่โจทำได้นะครับก็ถือว่าพลิกชีวิตไปเหมือนกันเลยไฟนี้มีโอกาสแล้วสำหรับก้องธรณีครับแฟนมวยก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ 3-1 นะครับเป็นรอง 3-1 ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงก็เท่าโจกับตะวันฉายเลยเป๊ะๆเลยเพียงแต่ว่ารูปเกมวันนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรครับชื่อชั้นดีกรีผ่านมวยไทยก็ยังไม่ถึงซุปเปอร์เล็กหรอกนะครับแต่ว่าเส้นทางครับยังไงมันก็ต้องเจอกันอยู่ดีก่อนที่ซุปเปอร์เล็กจะหนีไปพิกัด 145 ปอนด์ใครเองก็อยากจะเจอกับซุปเปอร์เล็กทั้งนั้นนะครับเหมือนที่เป้าหมายของมวยไทยตอนนี้ทุกคนเล็งไปที่รถถังนะนอกเหนือจากรถถังก็เป็นซุปเปอร์เล็กนะครับถ้าคุณอยากเป็นแชมป์ยังไงก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ครับนี่เป็นคลิปที่นำมาฝากกันแล้วครับแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ Official จากทาง ONE Championship ครับเจอกันคลิปต่อไปครับแค่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ